สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามาแซ่บๆนำกันมื้อนี้กับแม่เพ็ญแม่เจี๊ยบจ้ะพี่น้องจ้า
สวัสดีจ้า
ลาบตับ ใส่
ผักขี้ริ้วแล้วก็ใส่เนื้อนิดนึง
ผ้าขี้ริ้วเนื้อ น้อยหนึ่งพี่น้องก่อนสิกินกะ ขาดบ่ได้ดอกพี่น้อง
แม่กิน โอ้ยแตกซะเนาะบ่ได้กินซะเนาะมื้อนี้
โอ้
แม่เพ็ญกินอันนั้นแม่เจี๊ยบกินอันนี้เด้อพี่น้อง น้ำเก๊กฮวยจ้ะ
เขาเอิ้นว่าอั่น กุ้ง10 บาท เนี่ยกุ้ง10 บาท
กินน้ำเก๊กฮวยดอกแม่เพ็ญกินน้ำใส
เออหมดบ่น้อไป เอาพี่น้อง แซ่บๆ เอาไว้ก่อน แซ่บเนาะ มา
อุ้ยเพียพี่น้อง
ยังอีกแม่ มาแซ่บๆนำกัน
เพียเพียวๆ
เพี้ย แจ่วบ่แม่นแจ่วแหมน้ำเพี้ยขมจ้ะพี่น้อง
น้ำเพียกบเฮ็ดจั่งซี้ได้ติแม่
แม่น
ขมจ้ะ
ตับ ตับพี่น้อง จั่งซี้เด้อ ใส่ไปเลยจ้ะ อันนี้สิเป็น ผักหยังน้อมันลืมชื่อละ
ผักสะระแหน่จ้า
สะระแหน่ เข้าท่าเด้พี่น้อง ก้อยตับ เอาอยู่ฝากพี่น้อง
เป่าตัว
เอามาแกะมา ลองอันนี้ใส่เลย
ครับ กำลังกินเลยจ้ะ
อืม
ไม่ใหญ่ครับ เนาะ
แม่คุยตับเบิ่งดิล่ะมันลิ้นฟ้า
จ้ะ คุยตับเลยแม่นบ่
อืม
แซ่บ อ่ะพี่น้อง ถ้ากินเพิ่ม จับเข้าไปหลายๆ คุ้ยตับ
หัวหอม หัวหอมน้อยจ้ะ เป็นไงเนาะ
แซ่บจ้ะ ข้าวเหนียวติดมือพี่น้อง
ใส่
เอาเลยพี่น้องจ้า ตัว ผ้าขี้ริ้วตัวนี้ จุ่ม
ขึ้นดังเลยเด้อพี่น้อง ก้อยตับก็แซ่บเลยเนาะ
จ้ะ สุดยอด โดดบ่ธรรมดาจ้ะ เผ็ดคัก
พริกกะเหรี่ยงเลยอ่ะ พริกกะเหรี่ยงเลยครับ เผ็ดดีจ้ะ
พริกกะเหรี่ยงมันบ่แม่ ใส่เข้าไปสามหน่วย เผ็ดได้ที่เลยจ้ะ
เนาะ ตาสว่างเลยแบบ จักสิไห้สิฮ้อง กลิ่นหอมจ้ะ ลูกชายคุมทรัพย์เฝ้าอยู่เนาะ เป็นไงแม่
แซ่บ
มักขมอยู่เด้อ
จ้ะ
เตรียมพี่น้อง
ใส่เป็นขีบแล้วจ้ะ เอ้า หลุดเหี่ยจ้ะพี่น้อง โอ้ย เผ็ดอะพี่น้อง จ้ะ
โอ้ย เผ็ดแฮงพี่น้องเอ้ย เผ็ดอะ แซ่บคักเนาะ
จ้ะ มันแซ่บมันเผ็ดป่ะแม่
แม่น
น้ำแตกพากเลยจ้ะ มีไหม
เอาพี่น้องมึงนะกินหยัง
พี่น้ำเก็บไว้เนาะ แก้เผ็ดอะ ตับ
ขมคักน้ำบีเนาะ
จ้ะ
ใส่พร้อม เดี๋ยวใส่ถ้วยมาพร้อมพี่น้องเอ้ย กินข้าวเนาะ เอานี่ก็ได้
จ้ะ
กินข้าวไหมพี่น้อง
โอ้ย
กินยอดข้าวแล้วมันนั่นหล่อลื่นเนาะ
จ้ะ
กินน้ำ
โอ้ย มันเป็นอยากนอนหรือบ่แม่
มาคุยนำกันให้มันหมดจ้ะ
สิบ่ได้ไปนอนบ่ คุยค่ะ
คุย
ไหนหมดแล้ว
โทษเด้อ กำมือกันเด้อ
คุยใหม่พี่น้อง แซ่บอีกจ้ะ
มาแบ่งกันพี่จ้ะ เอาให้แม่เด้อเด้อ
ข้าวบ่กินนำกันเด้อพี่น้อง คนละกล่อง ย้านบ่อิ่ม เอาคนละกล่องเลยจ้ะ
ดูจ้ะพี่น้อง
มันจะแซ่บ
แซ่บ ตาเป็นเยิ้มๆ แบบนี้ ขออภัยหลายๆ ด้วยจ้ะ ขอบคุณหลายๆ พี่น้อง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปช่องของแม่เพ็ญ Channel ด้วยจ้ะพี่น้องจ้า ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ ที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อสิบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ ช่องของแม่เพ็ญ Channel เนาะแม่เจี๊ยบเนาะ
จ้า
ขอบคุณหลายๆ แม่เจี๊ยบกับแม่เพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมเนาะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ละจ้าพี่น้องจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า แม่เพ็ญแม่เจี๊ยบไปแล้วจ้าพี่น้องจ้า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ